เราต้องการอะไร อยากให้ประเทศไทยน่าอยู่ อยากมีอะไรดีๆ อยากเจริญก้าวหน้า แต่ยังขัดแย้งกัน ยังไม่รักกัน แม้ว่าจะต่างความคิด ต่างศาสนา แต่เราก็เป็นคนไทยเหมือนกัน ผมว่าถ้าเรายังเป็นแบบนี้ แล้วอะไรคือความต้องการของเรา